น่าจะมาเอาตรงนี้ได้ละเนี่ย โอเค Extremely heavy move slower when equipped โอ้ย สวยเลย ทิ้งไปเลยแล้วกัน โอเค water cave chest water cave chest อ๋อ อยู่นี่ อยู่นี่ นี่ไง เอ้า หาอย่างนี้เลยเหรอ ว้าว เอายามาปาใส่มันเลยดีกว่า เฮ้ย วะ ให้อารักนิดเดินมาละ โอ้ย <laughs> ว่าละยาทำพิษจริงๆด้วยเอ้ย โคตรแรง โอ้โห ยาโอพีเกิน เมื่อกี้ตายเพราะยา โอ้โห เอาโอเค ยอมเลยอะยาโคตรแรง เมื่อกี้รู้สึก เห็นแวบๆว่า เห็นแวบๆว่า ยามันอะ instant damage 5 เอาสิ ไม่ <laughs> โห 2 ขวดตายอะ เราก็ตาย เป็นยาที่น่ากลัวมาก instant damage 2 มาทำ damage 6 เพราะฉะนั้น ไอ้นั่นก็บวกอีก 12 อ่ะ โอ้โห damage 18 เอ้ย 6 ดวงไม่ใช่ เอ้ย 6 ดวงงั้นต้องบวกอีก 12 ดวงเป็น18 ดวง โอ้โห 2 หลอดเลือด เกือบ 2 หลอดเลือดเลยอะ ก็ HP ทั้งหมด 36 อ่ะ ที่หาย โอเค ทีนี้ก็กลับไปหาซูลิแวนต่อ แล้วเราปีนมาอยู่ที่ไหนอะเนี่ย เอา เฮ้ย แล้วทางเข้าเมืองอยู่ไหน วนด้านนี้ก็ได้ ยาวดีแท้ และม้าเราก็ไม่ได้อยู่ที่เดิม หายไปแล้ว เอ้ย เราไม่ได้อยู่ที่เดิมกับม้า ม้าน่าจะอยู่ที่เดิม เรายังไม่ได้เดินทัวร์เมืองเลยเดี๋ยวเสร็จ quest แต่เดินทัวร์เมืองดีกว่า บ้านซูลิแวน เมื่อกี้เป็นทางเลี้ยวตรงนี้งั้นเราเลี้ยวซ้ายนี่ นี่ไง โอเค กลับมาแล้ว ด้วยความไวแสง อย่างเร็วเลย อ๋อ โอเค ทีนี้ก็เอาจดหมายนี้กลับไปให้บรีเกอร์ ของเขามี รู้สึกเขามีของเล็กๆน้อยๆให้ด้านบน มาดูหน่อย ไหนอะ เล็กน้อยจริงๆ โอ้ ไม่เล็กน้อยแล้ว ใหญ่หลวงเลยอะ เอาไอ้นี่เก็บไว้ คือไม่รู้จะทำอะไร ไม่รู้ว่าไอ้พวกเศษไอ้พวกเศษที่ได้จากมอนใน boss battle อ่ะ มันเอาไว้ทำอะไรบ้าง โอ้ย Mobile Store Second Hand Trader Trade in your old item เอาไว้เทรดไอเทมเก่า ดาบไม้ ดาบหิน ดาบทอง ดาบเพชร รองเท้า โอ้พวกเกราะทั้งหลาย อันนี้ได้ปะ ได้ด้วย แต่ไม่เอาอะเก็บไว้ แต่เราควรเก็บไว้ในไอ้นี่ดีกว่า Market Town Bank ไปด้านซ้าย เดี๋ยวขอเก็บไอ้นี่ก่อน เหมือนเลื่อนระดับมาเรื่อยๆเลย ตอนแรกเป็นดาบ ขึ้นสนิมของพ่อ ต่อมาเป็นดาบ ฆ่าสเกล วอเทอร์แลด้านนอก town ใต้ภูเขา อยากเห็น adventure นี่เขาเอาไอ้นี่มา trade ได้ โหงี้เงินเราก็มีค่าขึ้นมาเลยทันใดเลยสิ แลกให้ครบ25แล้วไปแลกของไอ้นี่ดีกว่าปะ พอดีเป๊ะเลย นี่ โอเค25เงินมันเยอะ เอามาแลกบ้าง Market Town Bank ก็เมื่อกี้เงี้ย อันนี้อะไรอะ Market Town Locksmith ก่อนนะ ขอหาอะไรกิน อ่ะ อันนี้ เอาอันนี้มากินดีกว่า เฮ้ยแม่ เอาเนื้อหมูเนี่ยแหละ อร่อยสุดละ กุญแจ B กุญแจ C กุญแจ D เนื่องจากมันเป็น เผื่อได้ใช้ในภายหลังก็เอามาใช้หน่อยก็ได้อะ เดี๋ยวเช็คกุญแจก่อน เดี๋ยวผิดอีก โอเค C D dog โอเค B C D เอ้ย B C D แล้ว อ๋อ โอเค นึกว่าจะไม่มีกล่องไอ้นี่แล้ว เมื่อกี้เราก็เปิดอยู่นี่หว่า ลืม C D Family Vault ไอ้นี่เก็บไว้กับตัว ซูมโบ เสียงอย่างนี้อย่าเพิ่งมาได้ไหม โคตรตกใจ เอาหายอีกอะ อยู่ดีไม่ว่าดีก็มา Ancient Bowl of Fire อยากได้กัน Zombie Bane Just a Diamond Sword Reckless Bow โอ้โห ของโฆษณา ทำไมมันเยี่ยมจัง อ๋อ ในสุสานเหรอ เขาต้องการกระดูกของน้องชายเขาที่ยังหลงเหลืออยู่ที่สุสานเนี่ย เอามาให้ เขาจะยอมแลกกับ คีย์ อะไรก็ไม่รู้ ส่วนที่สุสานมี Boneyard Dungeon ซ่อนอยู่ ซึ่งก็ไม่รู้อะ อ๋อ ไอที่เขาขายนี่ โอ้โห Boneyard Dungeon Chest A key โอเค ระดับ Second hand โว้ Kill weaker enemy it with one shot เอาไว้ยิงแบบพวก ซอมไอพวกแบบปลายแถวอะ มีอะไรให้ปล้นไหม ไม่รู้อะจะซื้อไม่ซื้ออะไร ปล้นอย่างเดียวเลย อ๋อ โอ้โห อย่างนี้ก็ได้ด้วย อ๋อ ช่างมันเถอะ ให้เรือมันเจ๊นเจ๊นไป เอออ๋อ ใช่ เดี๋ยวเราต้องกลับไปหาบริเกอร์ Trader โอ้ อาหารไอ้นี่ Book in the chest อันนี้เขาต้องการหาโจร ที่ซ่อนอยู่แถวๆ ซ่อนอยู่รอบๆนี่แหละ แต่ไม่รู้ว่าอยู่ที่ไหน Come to Market Town and steal whatever he can. Have a hideout around here somewhere. คือที่ซ่อนเหรอ เราก็ไม่รู้ Second hand dealer อ๋อ ก็เหมือนไอ้ตรงเมื่อกี้นี่หว่า เออ เป๊ะเลย เป๊ะด้วย ช่างมันเถอะ เราก็ไม่มีอะไรมา second hand ขายแล้ว เงินก็หาง่ายจัง แต่รู้สึกว่า เงินมันหาได้แบบว่า เออ มันแบบไม่ได้ถาวรมากอะ อะไรอะ โอ้ย Demon Knight โอ้ย ไม่มาต่อแล้วเฮ้ย ตบ อ้าว เดี๋ยว เกิดอะไรขึ้น ทำไมมันค้าง อ๋อ หายแล้ว โอเค งั้นกลับไปหาบริกเกอร์ เออ ช่างม้ามันแล้วกันนะ วิ่งเอาก็ได้ จำบ้านได้ ว่าแล้วเราก็ไปเดินทัวร์โซนด้านนู้นหน่อยดีกว่า โอ้ย เจ็บอีกแล้ว โอ้ย อือหือ อืม อืม ขโมยม้าตัวใหม่ดีไหมเนี่ย ช่างเถอะ เดี๋ยวก็ไม่ได้ใช้ม้าละ เดี๋ยวเราวาร์ปไปซื้อธนูแล้ว แต่ก่อนอื่นขอทัวร์เมืองนี้สักหน่อย ไม่ใช่ทัวร์เมืองดิ ทัวร์เกาะนี้ เออ ต้องเรียกอย่างนี้ โอเค มาแล้วบริก Chase up there upstairs climb the ladder Talk shop TP near Moldy Dungeon Teffer Chest Key มีอะไรพูดอีกไหมหรือไม่มีละ โอเค ไม่มีอะไรพูด งั้นเราก็เดินทัวร์เมืองหน่อยแล้วกัน คือรู้สึกที่นี่มันมีที่ซ่อนอะไรเยอะมาก อ๋อโอเค เดี๋ยวเอาไปให้ทิฟเฟอร์ให้ มันก็ไม่มีอะไรแล้วนะเนี่ย ไม่มีอะไรแล้วเนี่ยฮะ เอ๊ะมีอะไรอีกเปล่า คือต้องมีอ่ะ ไอ้ต้นไม้อย่างเงี้ยชอบเลยเนี่ยนี่อ่ะ ต้นไม้อะไรที่มันดูแบบเตี้ยๆหน่อยแล้วมันคลุมสักนิดนึงอ่ะ มีแน่นอนต้องมีสักอันนึง แต่บางต้นก็ไม่มีนะอย่างเช่นต้นเนี้ยเอ้ย อะไรล่ะนี่ โอ้ โหดีได้ดาวด้วย มีเรือด้วยนะนั่นน่ะ แต่ไม่รู้เหมือนกันช่างมันเถอะปล่อยไว้ โอ้โหฮะ ทำกินอารันโอเค นึกมันเขียนอย่างอื่น บ้านแบบนี้อีกแล้วหรือ มีม้าด้วย เฮ้ยเดี๋ยวทำไมเหมือนมันมีมันไม่ใช่ที่เดิมปะเนี่ย เฮ้ยทำไมมันเปลี่ยน What the โอ้โหของดี มี VIP ตรงนี้ด้วย Still as sharp as when it was first forged. Stronger blade than an ordinary sword. อยากหากล่องเดิมนั่นอยู่ไหน อันนี้หน้าแรกกว่าเยอะเลย ช่างมันเถอะเรามีดาบเหล็กแล้วจะเอาอะไรกับดาบหิน ต้นไม้ใหญ่ใหญ่ ไม่มีทางขึ้นแต่มีกล่องอยู่ตรงนี้ โอเค งั้นเดี๋ยวก่อนไปไอโมนี่ ขอไปที่แคสเทิลแป๊บนึง มาเบิกธนูใหม่ เดี๋ยวเราไปไอโม dungeon ละไม่มีอะไรละตอนนี้ เอ๊ะอ่ะนักโนเอามานี่ เรียบร้อยโอเคเราเปลี่ยนธนูไม่เอาซูมโบอะคือมันซูมอ่ะมันก็มีผลดีนะคือเรามองเห็นไกลๆแต่มันวิ่งไม่ได้และตอนเล่น เผื่อแบบมานั่งแข่งยิงกันกับไอ้พวกซอมบี้พวกไอ้พวก สเกลพวกเนี้ยโอ้โหยิงไม่ทันหรอก แถมเวลาซูมอ่ะมันจะ เดี๋ยวให้ดูเวลาซูมนะ เราจะกะระยะยิง เอ๊ะ กะเป้ายิงยากด้วย มันไม่ต้อง ปกติโปรเจกต์ตายยิงแบบนี้ง่ายกว่า แอะ นี่แหละ โอ้โห อ๋อ เกือบโดนแมงมุมจับ แต่ก็นะ รีบหนีเข้าบ้านทัน แต่ก็โดนปล่อยใยไว้ด้านหน้า ออกไม่ได้ โพเอม แล้วก็ขวาน กรอนเนี่ยนะ อารมณ์เรานี่แบบสุนทรีเหลือเกิน นั่งอ่านกรอนตอนมานั่งเก็บออฟเนี่ยโคตรสุนทรีอะ ในสุสานนั้น ช่างมาเถอะ อันนี้มันน่าจะเป็นแบบวิธีการหานะ อ่ะ ขั้นแรกเลย ในสุสานนั้นนะมี Enchanted Blade แต่ ถ้าจะเข้าก็ต้องมี Wooden Spade ก็ไอ้พวกขุดมาไอ้พวกไม้ ซึ่งจะหามันได้นั้นต้อง หาใน dungeon ที่เต็มไปด้วย โมนี่จำคำแปลไม่ได้ฮะ เปิดแปลก่อนเดี๋ยว โอ้ช่างมันเถอะ อ่ะ เปิดโปรแกรมแปลแป๊บ <laughs> โอ้ย ใหญ่ไป โอเค คือแปลจำคำแปลไม่ได้อะลืม ราเชื้อรา โอเค dungeon เชื้อรา โอเค โคตรอยากเข้าเลย แล้วก็หา treasure ถ้าเสร็จแล้วก็เข้าบ้านมิส เข้าบ้าน ลึกลับ และทำลายไอ้ต้นเถาวัลย์นั่นน่ะ ที่10 Mile Island จะเป็นที่ที่ไป คือเอาใน Mystery House นั่นน่ะ มันจะมีไอ้พลั่วไม้นั่นอยู่ ถ้าได้พลั่วไม้แล้วก็โอเค จบ GG easy ก็ไปที่สุสานแล้วก็ขุดเลย แสดงว่างั้นเราก็ต้อง โอ้โห ขี้เกียจแปลแบบเป็นไอ้นี่โม dungeon ตรงไป ทำไมทางมัน อ๋อ ไม่ใช่ เบลอ โม beware full of danger อันตรายมากขนาดนั้นเลย มีที่ทุบด้านหลังด้วย Look over the water, you can see Crow Keep. เห็นแต่ปราสาทเนี่ย หรือมันคือ Crow Keep ไม่รู้อะ ช่างมัน ยังไม่สำคัญตอนนี้ โอเค โมดี้ดันเจียน เซอร์กิตไว ว่าละไอ้สีอย่างเงี้ยบูไดควายรี่แน่ๆ จุดจุดจุด จึง เชื้อราเต็มไปหมด อ๋อไม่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  ห่วย โอ้ยโอ้โห กิ่งให้ตาแตกเลย เออ ตาแตกก่อนเรา ตาแตกก่อนเราตัวแตก ธนูนี่มันยิงได้ไม่อั้นเลยเนี่ย เว้อโอ้ยตกใจ นึกว่าดิ่ง